นลาระเีนาระหีตพุทธเวที่พลกบผู้บัลกว่าเจยตากะโสที่ภากดีกว่าตอพุทธเวที่ต้นนาใหญ่ยู่อดอตากะโสแตะขาลยยี่หินเวด้าเลยไทยรัฐออนไลน์บ้าคาดอกการจอมพลัง ดอดเว่ผู้สีสีต๊ะผ้าต๊ะหูต๊ะเหียะละซอดติเจ๋นหนอตินี่ญาณนี่ติดอดีตกูตีต๊ะผ้าละโมโหหลีอัตุเว่ติด๊ะผ้าเน้ออุตะตอผ้าเลือกเลวไว้ด้านเลือสงคนน้องจากดอนเลือกตู่ไว้ด้านโซโนหนอต๊ะมาต๊ะเจ๊จ๊ะเลนี่หนอต๊ะเกลอต๊ะต๊ะบรือมินญาอัคูตานะดิยะกวลเนคคาเดภาษาเตกวลีคคาเดภาษาเตภาษานังนี่หนอนี่ดะอัตุเว่ติด๊ะผ้าต๊ะอุตะเกตินี่ญาอิบาต๊ะต рог ดอดอัตุเว่ติด๊ะผ้าหนอหรือว่าคู่กันต๊ะตึลือกายา นอการจ่อพลังนัและกีฬาเรืออน้องจัเอาวัยอาสาบ้าดูอาสาหลอบุิเชน่านอะใต้ใต้กรวดขันเดี๋ยวอีกีนี้ไม่ได้เลยไทยรัฐออนไลน์เอาเวกุยหลบความเว็บป้าการดอกพุ่มทำเวชชียาชัยใต้ไงนี่ยวเอาเวตระกาคอนเลยเอาเวชินหน่อชูเวด้าเลยก็คู่แพทองทานอ่าลอชินหนอตระกาอีนเดียตั้งก้อนนี่เดาเอาเวไทยรัฐออนไลน์กุยหละเวหน้าคู่ต่อเตเวด้าขอนอันไหนไม่ดีอย่าทำเตือนอินฟลู เรียมรถดูดซ่วมฉีดใส่มวลชนกัมพูชาเอาไว้นี่ไม่ไว้ไดา้ตากาโซลคูโตนะเนอเทวดาภูมิธรรมเวทียาชัยนีย่เอาไว้เทวดาเลือตาเลือตุกีบาดีมาวตุกีเอาไว้ฮิบลโลเวด้าอ่าอินฟลูเอนซองเซอร์เอาเมยมากกว่าล้มีฟูทีตผ่านเลืกกระโตขับไวาา้าการเลืกโตกว่าอีเลืกเล็รบรวยมากกว่าคามูเดียทีตผ่านนี่หรอ พิบลอเวดาเตเวเกต์ตั้งทีตักลุลาเวที่พิบลอเวดาเจเดตั้งโซกุยเวด้าจิตใจอีแต่ทอละเกชโบาเตเวดาแคคิจิโคโคคิงโตคิจิเย่พุ่งทำเวจิยาชัยเอาเวบีเวด้าก็คุ่สะเขดอกเมสิโกเวดากระทรวงมหาไทยนอเอาเวโลคูดอเอาเวป่าพลายทอซิโกเวเตเวดาบ้าขาดดอต่างรินหรือปวาเลตโตเวดากาโตปวาอีที่ผ้าสูสวนหนองจาน เล่าสาเกล้วอาตาเปอดอกป่าลเลนตะการนี่เดม่พลามีฮูเทเวดาอกูตาตอนนี้เอาไว้เตเวดาเลยอยู่กลัวจิใจจะสวนทางกับแนวทางของรัฐบาลที่ยึดหลักเจรจาและสันติวิธีหรือไม่เทเวดาประาศผิดพาดทางอคูตาเรนิดอาตาลูโลสตาโดเป็นดุอาตาเบลบาแต่เลอเป็นดุอาตาเบลนี่เดเทเวดาอาตาเรตากลุ่มีอุทธรนี้ประกอบด้วยเหลืองบาเชเลตามือตาคือเลตากระตูตะกุเทเวดา အခုတက်တော့နေငလယ်ပြုပိ hi, á, νο, ုင်ငလယ်လ <c oughs> si ူပိုင်ဒီဒီနီးကေသဝေဒာအာတာဂီတာကလတခာနော်လေပါတီကုကောကကကွာပလအတရပြနေနော်ဘမ်းနီကုတလေတေဝနာခကိတီကုတီကုကောကတနာကိနော်ကွာပဝေဒာစိတ္တာပတဟူတာဝေလေတနိညာယအမနေဘော เอ word, so ่ออาตากระตูนมอนี what matters? What matters? Material, ่เรื่องน้อบ้างหราวิบล้อนี้เอาเวสีกระโดเวด้าจิตใจอีกจะมีเงินตลาดกี่เทวิน่าตาหูตาเงินเด้อบอกว่าอุดอตาเป็ดชีโลผาออเอออาข้ตาดอนี่เด้อเทวดาถ้าพูดถึงท่าทีรัฐบาลทั้งหมดก็เป็นท่าทีที่เป็นบวกอยู่แล้วเทวดาเลยกครไข่เด้อเทวินไม่เมืเลิปด้วยตาหูตาเงินเด้อบอกครูปะเงละอุ้งรีถูกป่ะหรอเดวเอ่อข้อนี้เนาะอ่าแต่การกระทำ นี้เป็นสภาพความรู้สึกหรือความคิดเห็นรายบุคคลเตวนาบ้านานตินกิโดนัสลตาพิตามาเลิกกเลยปรูปั่อินดีอินดี้อินไฟนี่เดอรเอาไวเนิมิดาปั่ตะาะอ่า,า,อ,าอัตตาที่หลอเตวดาเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นเราในฐานะประชาชนต้องช่วยกันอย่าไปทำอย่างนั้นเลยเตวนาเลออากเกอเทอร์อัตตาเนี่ย ปวเวด้ดิผมมีขวาก็จ้าเต้ที่พกวกก่อภูอตโตนี่แต่เกลือว่าเรื่องประกามาจน,นี่บามาดีนี่หรือหรือเทเวนถ้าตนเองพูดไปทัวร์ก็ลงอีกหาว่าเป็นคนไทยใจเขมรเทเวนตาเมเตอาหรือเดือกว่ากเตชาก็ตาเล่นตะเกยนูตนตะตาหลอกขำโบเดียเทเวนไดเออฝากกันเตว่าผึกตาใจใจาน,นี่วิบล้นี้เทเวนไดเตสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังระมัดระวังเพื่อให้นานาชาติเข้าใจเราเทเวนได ตาริตะคายเน่ปะกะบ้าปะลอตุปะลอตาดูมาเนาะปะกะบ้าปะลอตุปะลอตาป้ำนึกกูตะเลที่กูกอกกะนาปือปราอะวอนี่เดตะกะบ้าหุเกเลกเลลอะรีฮาตรีเลลอะตริบาเตไวดาเอออะกูตะตอนนี้บะกะดอตะลอตักเลตะบีบูลาเกรอตาติระไพนี่เดเทเลอะกะจุวีนึกโวยดาติระพาลอเขาคูดดอเพลกูมีอะปูเคเลลอ เนาะอากูตใดตอนี่เดอโปเวด้าตะนากรีเตเวน่าอปตบาโตตุล้วบ่มีบ้านเหล่าท่านเขาคุกกัวมีนี่เดอปัตตาบาตาเลบาเตเวด่าเนาะเออปัตตาบาตาเลบาปัตตาบาตาคูเกอปับบาโตตุลินนี่บ้านนี่หโอเออเอาไว้สิเวด้าเจเจนี่วีบลอนี่เนาะจากการพูดคุยกับกระทรวงกลาโหมก็ไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจอ่าเป็นการพูดคุย ทำความเข้าใจกันเตวีดามีต้าคัตูตกูบ้าขาดอตากีตักูลากีท้อสาซีะไพนีเลต้าดอสเดวเวกลูลตนาคีเตวีนาหนอตาเกลเลอาลอดฟุเคาซาเืาบ้าขาดอที่เชฟกเชฟตาดิตูบะุมท่าแนวเวโอรมหาไทยหนาเตวีาแตนตกตาดดอตาดดอสเดเวกูตนาคีหนอตาเกตกลเลที่เชฟโกเชลนองจานตาเกก่อนนี้ตาเลอาลอฟุเคสาเือตูบะเตวีนาจีจานนี่เน เข้าใจโลกมองอยู่แต่เวลาใครเนี่ยฮอกกูดอพเลาะกว่าปะเนาะกว่าปอาคูแต่อออออแตอนนี้ประกคูประกยจจิใจ,ใจใตีบาเอออาคูแต่รอแตเวาเพราะไม่ใช่บทบาทหรือความต้องการของรัฐบาลเป็นเรื่องของประชาชนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของประเทศไทยเนาะเอาไวน้นี้แต่เวลา,ามีเวดา အပဂတိချလဲခေါလဲပာသဝိုလ်ဖြူတီတ္ထာဟူတာဂေနောတမီအဝေဒပလူအတာသေတ္တေနောတမီနောတကလပါနေလော เอาเว้เมวภูมิธรรมวิทยาชัยอาตาจิตากระตูนอดออาตากระซอนเดือดกลุ่มขาวได้ติแผพนนีหลอกอาโคต้าตอนนี้เนาะตเม่เลิปที่บ้านเือตาดอวิตาสูอเวกระทรวงมหาทายาค่ดอเวเมิโกเวาโกคูอ่าเปิดล็ชิ่นหนชูป่าเจอเครข่ยอาตาจิตาประตูหรือไข่ใเดออีเลวกาเวได้เลิกการจอมพลังของที่บนหนาเอาเว้พวกเราเว้าด้แพมาเกิดซโก้เาะพลาดเลอาเว้ได้ อู้ดด่ตาสู้บ้านดูสาบ้านดูโซดล่เนาะการจ่อพลังนี่แต่ช่วงดาราเวกันหน้าหวยไดรี่เลือพุมทำอัตรากระตุนี่เอาเวกุยเราไว้ได้แพะปูกุยกูตะนาลิมาตูดวันดีบ่าเนาะเอาเวเตวด้าจิตใจผมโคตรเสียความรู้สึกเนาะผมเป็นคนไทยโดนคอมเมนต์ท้าด่าคุยเตเวดาไม่มีนักการเมืองคนไหนออกมาปกป้องผมเลยเตเวด้าใครเรียกว่าตา ภาสิงหญ่ด้วยบ้านินคูตาเล่แต่วัาเพี่อูกุนในว่ากัมพูชาที่นี่้าคือบูตาโกตาเลยทุยเลยทอหนอเพื่อนเนี่ยสกันนี้กว่าเกจิโกกเอ่ากว่าลาหูเกละทีกิโกกีที่บ้านเนี่ยแตะก้ามาดต่เฮทออ่อฮึริยาตาบ่าแต่วันนี้ผมเอารถดูซ่วมมาจอดเต็ม มาจอดตามที่เขาเรียกร้องหรอภาษาตนาคีตวนินยามข้อนเดือเรียกว่าคาโมเดียคือบู้าสูนี่หรอคือผูดาาพะเลนาตาโตไวอิอุพะเลตนตินี้ตะเลโตกวไปอิตวไม่ได้นี่จเรียกว่าคาโมเดียคือเท่าไม่ได้สูตรนี่เออจึงไม่ลตามมาจีจัที่บอกเนี่ยว่าตายให้กว่ามีกว่าขั้วมีก่าหน้าที่าบาม่เปิดร่วไม่ปว่าเฮตเตซาิตใจอีจิจานนึงจะไมได้ลำมาตาตะไครเนี่ยตบบ้าบาตะรีบอาจานี่จานี่จะไได้เออ อาตาอนนี้เอาเวเตเว้ดาเลยฟากุกเลสเนาะมาเีท่เจออีทเวก้าทเวเจอสาทนเลือ่าตาดูตาอยากเกท่านี่นาะใส่ทเวก้าทเวเจอสึกินพ่าเลยตามมีเาเพเนอนเซอร์โตคานีเตด้เนาเกทีเกโก้ตินพานเลยม่เหลอาเจเพลเออนก็เลยเกือบาลกกับ้าจีบหรือจีผู้ซา อาดาคโฮเวด,ดาบ้าสัวนนัาก,กินหรอีเล้น,โนโลเลอรอชินพรากุเนี่เปเออเปซาเออมาจันนีต่ตรีนอมาจันนีต่ตรีนอเตวีาด,ดาเนาะกูรอกอยว่าผมตั้งตาช่วยอาชายแดนช่วยสังคม เออตาเทวดาตาฟิจมาจิติเจโกชนดูฟุตเวอฟุตตีนาดอซาเอฟซีป่าลาเอบาตาตินผาภาษาในกิโดเทวดาตาโรยานยกว่า캄เบเดียดูซาปาดีปากมาตาชูซาอาวโคตรเนาะเทวดาตาตาหูตาเหยืเนี่ยเกลรกเกลื่อนตาตากะมามึงยันแล้วคนหนึ่งซึ่งมาตาเลียบบ้าเรา캄บเดียกว่าเทวดาเนาะเอาไว้กลุ่ยเราเวียนาตือเพนนีล็อกเนาะเทวดาแล้วผมต้องพนมมือไหว้คอมเมนต์ใช่ไหมครับ นอตาบาเลปาลาวะกัมพูเจียขอเมเมจานี่นี่อือ Aku ta ni de je ka te a phu je mo ba ka na kan ju phalang a ta hu ta re te ni yai ni no di to le je te p ya u ta muur ko tir pha so lo a we le cho mai dan okat to pa hi khe le ti chi lui khu do pa la le ko mai dan la ta ni yai ni pa le อ่าบทที่ยาวนี่อุ่ยด้าเสอพื้เนาะการจอมพลังดอพวยศิลปืออุ่ยด้านี่แกงน้ําให้อาบปาตนุทีบาบพวยศิลปือปาตนุทีบาบพวยศิลปือนี่ตะนิยายตนต่อแลเลซ่ายเกอตนต่อแลเลกาอะดุเวเลตอครูสิกอดอตาออตาออเนาะปาพลังรสิกอเวลาตาเอบ้าทีโกปัวกะลือเนาะเลคีเกเวดาตาลอตักเลเพนี่อุ่ยด้านี่ละกันฟือดอตี้อาชีวะเลบ่อจีน่าเนาะตี้อาชีวะนี่เมวด้า อ่าปากปากเหยดพูเลาะทอดดาวนากว่าก้อประโยคพูเลาะอุลุงเวบอกอูลาเชตวาตามาตาหลบกว่าตีละพันนี่เอออะโคตะละติเนี่ยนี่ปาเลบิดาเลาะสบอน2จานนี่เตอพูไม่ไม่เหลือกันจนพลังนี่โดอากาศตัวกว่าอีตีละพันนี่เลนลอกกว่าเตเอเดียวบา นอความเมื่ออุจดจูกบ้ากิโลคีคีเงี้เอปวาเจยนเปาพระทอถ้าเป็นนอดูสีเนอะความียในแกนอดิาซื้อาครี่อปกาโซนีไปเฮลี่ดมอนการตไปอีเปาพระ่าเป็นนอจิจานี่นสีเดีวาบานชันในนอหนึ่งเหล็อตึเลือตาลโเลอดอเวดาสมติหนองจานวันหลึกเหลือปลไปหรือปฏิทีนาคุย้ามากันโดจาจานี่เรารอควจะรว่าการจอมพลัง ตาเบาตมือบาชีอคสตาโดเตวิาบมีบ้ากว่ากันด้ากิเลือกังบดียาแต่กบปาเตนี่งว่าอาเวสินภาบ้านดอสี่เนียาได้เลยการชมพลังเทวันหนึ่งรกาตกไปอีนี่บเฮก็เตือท่าราเตวเนาะเฮ่าให้คือพูดตะโกสูโกนตอราหลือสวนหนองจานนี่เอออคตตาโดนี่ยักกันหน้ากันหน้ว่าอยู่อมมาตาลไคตึกเกล้าดอาเนาไม่แม่เลยเยียตาทีดีตะบ้านสาบะเออยังกว่กว่านี้ย่ชมมงันตะคลื้นนะก็ แต่คลือเลยเว้ได้อยูกับโปรปายีบานแล้วำมเดยกับโปรโชว์นเกยยูสื่อเลยปายีกอบ้านนคตาเลตาคำมเดลสี่แนนี่เ้อเลยเาวการจอพลังดอกกาโตอป้ายีทีวันน้เว่านึงปฏิทินเยว่า เออไม่ไม่ล้วขโมเดียนปา่อนรอตะตาป่อที่พกก็ว่าเม่โปรชอยู่ดีกว่าอ้มาย่างกว่าที่นอนภูมท่ามกับเวิาจารเลยอยาบ้าตากว่าที่อย่าบ้านที่งานดูกเพื่ออาโคตะเราป้าขันตัตกิตะหลุดใครนเยินหนาเพื่อการจบงพลังนะครเนาเหลืเวลาการชิลลุโคนี้ไม่นดาเกลีย หนอเนี่ยดูกันว่าที่เอเนี่ยบลังนึกมาจาหลอเทวะนาวิษณุหนอปาพลนทาบรรณุดิ800000000000โปรบะอีปะดิหินะคุ้ยบาเทวะตาจิจานิเดวิเวนาเพเพนี่นี่พีตามารดาเสิน้อมีล่ะตะนิยัยโอเคหนอเอาเว่มีเวดาเอ่อการจรพลังหนออากาคุตาเวทเราอยู่ปะดูปุพพะสุมุติโบสิธัพอ่าอากาตโรอัตติเวทิธัพลาตากุตาเวตะนิยัยนี่หรอปาพราดิติยังติดกับเทรลาว